สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู อ่า อัปเดต Pubg เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นะว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ เดี๋ยวเราดูหน้าเว็บก่อน หลักๆก็นี่ อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีประกาศเปลี่ยนอะไรบ้างนะ มี มีอะไรมาใหม่บ้าง อันนี้ฉลองครบรอบ สี่ ปีนะครับ อ่า มีเกาะสมรภูมิต่อสู้กลางอากาศ เป็นเกาะลอยฟ้าครับ จะอยู่ จะมีในแมปอีรันเกล อีเวนต์ แล้วก็ รีวิก อันนี้ไม่ได้คิวนะ ถ้ายิงกันข้างบนนั้นจะได้แค่ damage นะ บนเกาะลอยฟ้า ถ้าจะ พอยิง ถ้าเราโดนยิงน็อกแล้วก็ตัวจะลอย ถ้า ลงเป็นตี้ก็เพื่อนต้องยิงเรา เราก็จะเหมือนชุบอะครับ แต่อันนี้เพื่อนคือ คือเพื่อนต้องยิงเรา เพื่อนไม่ต้องชุบ เราก็จะกลับมาเกิดอีกรอบนึง แล้วก็มีจักรยาน จักรยานนี้เก็บ เข้ากระเป๋าได้นะ แล้วเก็บเข้ามันจะเป็นจักรยานพับ ขี่ได้หนึ่งคน จักรยานไม่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงหรือแบตเตอรี่ ไม่มีเสียงขณะขี่ ไม่สามารถทำลายได้นะครับ จักรยานเนี่ย ไม่มีเสียงนี่ผมว่าไม่ใช่นะ เสียงได้ยินตั้งไกลนะ จากที่ลองเล่นมา แล้วก็มีแคมป์ขนาด แคมป์ทรัพยากรขนาดใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นที่ อ่า เป็นกล่องๆเป็นสีๆครับ อยู่ในอีเวนต์อะ แคมป์ทรัพยากรขนาดเล็ก อ่า แคมป์ทีมกองทัพ อันนี้มันจะมีเรดาร์ ไว้สแกนรถ ใกล้ๆอ่ะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพาไปดูในเกมนะ แล้วก็คลังอาวุธ ค้นหาบัตรผ่านและเปิด อันนี้เหมือน มันเป็นเหมือนโรงพักอ่ะ มัน มันต้องใช้บัตรผ่านนะ ถึงจะเข้าไปเก็บของได้ข้างในอ่ะ แล้วก็มีปรับปรุงการเรียกกลับต่อสู้หนึ่งครั้ง ขอเรียกกลับ แผนที่ที่มีผล อีรันเกลไม่จัดอันดับโหมด ไม่จัดอันดับรีวิก โหมด ใหม่ After Match แล้วก็ โหมดจัดอันดับอีเวนต์อีรันเกล โหมดจัดอันดับอีเวนต์รีวิก ร้านค้า supply ปรับปรุงไอเทมในร้านค้า supply เพื่อความสมดุลยิ่งขึ้น แล้วก็ปรับปรุงสะพานใหม่ สะพานใหม่นี่มีที่ดักข้างๆสะพานด้วยนะ ปรับปรุงกลไกการเล่น ลดความถี่การแจ้งเตือน เวลานับถอยหลังในโซนการเล่น เพื่อลดการรบกวน เพิ่มฟีเจอร์ที่อนุญาตให้ผู้เล่นสามารถเปิดปิดกระเป๋าโดยการแตะที่ไอคอนถังขยะบริเวณอ๋อ แล้วก็ ขณะนี้ผู้เล่นสามารถปรับมุมมองขณะกดหมอบก้มและกระโดดค้างได้แล้ว ปรับปรุงยกเลิกเครื่องหมายสากลรวมถึงวงล้อเสียงด่วน อันนี้ปรับปรุงยังไงยังไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้าไปดูในเกมนะ แล้วก็การควบคุม อันนี้โหมด Aftermath นี้เราไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว มันไม่ค่อยมีคนอ่ะ มันมี Royal Arena เปิดวันที่เจ็ดเมษายนด้วยนะ อันนี้ยังไม่เปิดนะครับ อ๋อ มัน มันจะมี Arena ใหม่มาด้วย เปิดวันที่สี่ โซเชียลอัปเกรด อ่า แล้วก็มีเนี่ยหลักๆ อัพเชียร์พาร์คใหม่เนี่ย อัปเกรดมาใหม่ใหญ่มากอะ่ะ ลองลองเข้าไปวิ่งเล่นกันดูนะครับ มีการแข่งรถ แล้วก็เนี่ย แท่นบอร์ดไฟฟ้า แท่นชมวิว ปรับปรุงกลไกขณะผู้เล่นสามเพื่อลด clan ปรับปรุง clan ด้วยเพิ่มฟีเจอร์ประกาศ clan เพื่อให้หัวหน้ารอง รองหัวหน้าสามารถประกาศได้ยิ่งดียิ่งขึ้น ซีซั่นใหม่ อ่า จี สอง เอส ห้า เริ่มวันที่ ยี่สิบสอง มีนา รางวัล มีรางวัลความทรงจำทีม ฉลองครบรอบ สี่ ปี อันนี้หลักๆก็ อ๋อ มีแก้ไขบั๊ก แก้ไขปัญหาไม่สามารถทำภารกิจความสำเร็จ เมื่อโดดลง อ๋อ อันนี้น่าจะบั๊กกลางกระบาลนะครับ อ่า quest กลางกระบาลอะ ไอโฟน สิบสาม ที่เขาบอกว่าเป้าสะบัดมัน มันแก้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะว่ามีอะไรใหม่บ้าง อันนี้คือเชียร์พาร์คใหม่นะครับ เข้ามามี cutscene ด้วย เชียร์พาร์คใหม่ใหญ่มาก อ๋อ มันแค่ลอยมา อ๋อ จะไปยังไงทั่วเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปแข่งรถดูนะ นี่ แข่งรถจะอยู่นี่ สร้างทีมใหม่ แข่งคู่ จำนวนรอบหนึ่งรอบแล้วกัน แข่งมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวรอคนเข้าทีมก่อน ช้าไปดู เดี๋ยวเราไปดูเขาแข่งกันดีกว่านะ อันนี้คือโหมดแข่งรถนะครับเนี่ยเดี๋ยวอันนี้คือสร้างห้อง อันนี้คือคนเดียวหรือแข่งคู่ อันนี้จำนวนรอบ อันนี้เลือกตรงนี้เลือกรถ อันนี้แล้วก็นี่มันจะมีเครื่องบินอยู่ตรงนี้ด้วยนะ นี่ตรงชิงช้า เดี๋ยวไปดูในแมปอีรันเกลที่ปรับใหม่กันอันนี้คือล็อบบี้ก่อนขึ้นเครื่องของอีเวนต์นะ ถ้าเราเดี๋ยวว่าโดดโดดลงเกาะ ถ้าเรายิงเขาได้ ตัวเขาจะลอยนะเดี๋ยวเราลงพีระมิด
Turun piramid bang. Bang piramid bang, piramid.
<laughs> เป็นเครื่องบินเอาเรื่อง เจอบัง
Bang, halo, halo. Bang, oi. Oi.
Siapa bocil?
Anjing, minta dibantai.
Asu.
Minta dibantai, Mas. Oke.
อันนี้ลงมาเขามีปืนเลยนะ แต่เราก็ต้องฟาร์มนะ กระสุนมันน้อยอะไอคนที่ลงมายิงตอนแรกอ่ะเรียบร้อยนะครับ เขาไม่ตายเฉยเอ้าทำไมมันขึ้นว่าผมใช้ระเบิดเพลิงวะ ค่าเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้ไฟเลยนะตะเกีย ไปครับ ไม่ต้องฟาร์มเราไปหารถ เดี๋ยวไปดู อันนี้เลย นี่นะครับ ไอ้ตรงจุดสี นี่คือ อันนี้คือมีของฟาร์มนะ แล้วก็นี่ ถ้าเราเปิดใช้มัน เดี๋ยวมันจะสแกน เนี่ย มันจะเป็นจุดสีส้มๆอ่ะ เห็นไหม มันจะสแกน แต่มันจะ สแกนได้แค่แป๊บเดียวนะ เนี่ย เดี๋ยวก็ต้องเปิดใหม่ เดี๋ยวเราไปดูตรงเลขสี่กัน เนี่ย เจอรถสองคันนะครับ ที่สแกนเมื่อกี้ สีเขียวๆนะครับ ตรงเนี้ย นี่นี่นี่ เนี่ย ขึ้นรถมา สองคัน สามคัน สามคันนี้น่าจะรวมรถเรามั้ง เดี๋ยวไปดู ตรงเลขสี่ ตรงนี้ชอบมีคนนะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวตายไม่ทันได้ดู ขี่รถเข้าไป ยังไม่มีคนมาฟาร์มนะ เราเจอจักรยานละ เปิด ได้กล่องมาแล้ว เก็บจักรยาน อืม จักรยานเนี่ย เรากด ใช้ จักรยาน <laughs> สีสดใสมากครับ นี่ กดเร่งได้เลยนี่ จักรยานเนี่ยคือยิงไม่พังนะ เขา กระโดด หยุด เอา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  คือจักรยานชนไม่พัง รถชะลอยเองอะ <laughs> ชะตาขาดเฉย อีเวนต์อารีนายังไม่มานะ มาวันที่เจ็ดเมษายนนะ ถ้าตามที่เขาบอกอะ ก็ อันนี้ที่อัปเดตใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ